สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แบบนี้สถานะชัดแล้ว มินยงตอบแล้ว หลังคนถามความสัมพันธ์ ทิดไพรวัลย์ เรียกว่ากำลังเป็นที่จับตามองสำหรับหนุ่มเกาหลีที่มักอยู่ข้างกายทิดไพรวัลย์อยู่บ่อยๆ อย่างมินยง หลายๆ ครั้งมีรูปออกมาว่าทั้งคู่มักไปไหนมาไหนด้วยกัน ถ่ายรูปคู่กันแบบน่ารักน่ารักทำให้ชาวเน็ตแอบสงสัยสถานะของทั้งคู่ จนมีตัวแทนหมู่บ้านเข้าไปคอมเมนต์ถามมินยงเป็นอะไรกับทิดไพรวัลย์ เจ้าตัวออกมาตอบชัด โดยใช้เฟซบุ๊กชื่อมินยงคิมของตนเองเข้ามาตอบ ชาวเน็ตคอมเมนต์ถามมินยงในรูปมินยงกับทิดไพรวัลย์ว่าเป็นแฟนกันจริงๆหรือ ซึ่งหนุ่มมินยงเข้ามาตอบสั้นๆว่าชอบผู้หญิง พร้อมกับอีโมจิหัวเราะแบบมีน้ำตาเล็ด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ